สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงทา เลเย เลเย <laughs> ลูกค้าบอกว่ามันก็ดังบ้างไม่ดังบ้างมันเบาบ้าง มันแรงบ้าง เกิดขึ้นที่ช anel ที่สอง ต่อสายลำโพงเข้า
ไฟคำ
เอาก็ดังนี่
เตาดังคงมาไกล
บางครั้งก็ดังบางครั้งก็ไม่ดังไปอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวนี้จังสีเหลียวนั้นมองน้องมือหนึ่งเด้อ
ดังเสยเลยพี่น้องเอ๋ย ดังดีเสยเดี๋ยวมาแกะดูครับ เปิดฝาเครื่องออกมาเป็นแบบนี้โอ้โหสวยงามมากเลย มีอะไรหลุดหลวมไหมเนี่ย ดังบ้างไม่ดังบ้างหลุดหลวมนะบางที เดี๋ยวเราลองขยับดูนะครับ นี่เป็นที่ที่อื่นหรือเปล่า เปิดเครื่องนะครับ
ใส่ใจจังสีเหลียวน้อง
เปิดฟัง
น้ำนั่นยากย้อยห้อยเต่านั่นหลังอุ่นเต่าตะคนบ่มีขาตัดสร้างมานำน้อง
ไม่เห็นเป็นไรเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวนี้เหลือดวงเอาดังของลานชายมาคือกตาเอามาสารกความน้องไอ้คอร้องจงมากลำ
อะไรมาข้อๆแถวฟิวหน่อย เฮ้ย มีปุ๊บปั๊บ
เอาเด้อขั้นบาทองบ่ชงไงไอ้นี่ที่ได้แจ้งนายดาบใหญ่เราให้บุญจักคอเต่าดอกมอลำรักตาดีตาตีโน
โอ้ยนี่แหละ
รวมขั้นบาเบียนหมุนลำไอ้นี่มานั่นเตบ้าน นำหวยมาตั้งแต่บา
เจอแล้วนี่แหละคืออาการ เรียกว่าฟิวหลวมมันหลวมอยู่นี่ดูได้นะ นี่ไม่เป็น นี่ไม่เป็น นี่เลยนี่เส้นนี้เลย เส้นอื่นไม่เป็น ตัวสวิตช์ไม่เป็นเป็นอยู่นี่ นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปดูกันอันนี้ละน่าจะเป็นตรงนี้แหละ เพื่อนๆครับถอดออกมา ก็ว่าจะเห็นจุดบัตรกรีหลุดหลวมนะครับ ที่ไหนได้โอ้ สวยงามเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเลย โอ้โห สวยงามจริงๆเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นที่เจ้าตัวปลั๊กเนี่ย อ่ะถอดปลั๊กออกมาก่อน ถอดปลั๊กนี้ออกมา อืม สวยงาม ทีนี้ ในการแก้ไขนี่จะแก้ยังไงอะจุดปกี้ไม่ได้รวมนะสวิตช์ก็ไม่ได้เป็นนั่นขยับตรงสวิตช์ ในส่วนนี้นะครับไอ้ตรงตรงปลั๊กเนี่ยครับมันอาจจะเป็นสนิม อ่ามันงะออกน้ำพร้อมไป ตัวนี้ก็เลยไม่ต่อกันสนิทดีนัก ฉะนั้นแล้วนะครับ เวลาซ่อมเนี่ยก็อาจจะเอาวิธีที่ง่ายๆหน่อยก็คือพอกตะกั่วจุดนี้ ให้มันใหญ่ขึ้นเวลาเสียบ ตรงปลั๊กนี่เข้าไปมันจะแน่นดี ข้างในอ่ะนะ ผมก็มาพิจารณาแล้วว่าเอ้ยมันไม่ มันไม่ชัวร์เว้ย ผมจะตัดปลั๊กนี่ทิ้งเลยเนี่ย แล้วก็บัดกรีเข้าไปบัดกรีสายเข้าไปโดยตรงเลย นะครับ ผมคิดว่าน่าจะทำอย่างนั้นนะครับ เพื่อความคาด อ่าในกรณีที่ตัวนี้หลวมนะบางทีมันเป็นสนิมขึ้นเนี่ย นี่ บางทีมันก็เป็นสนิมขึ้นตรงปลั๊กนี้ ตัดทิ้งเลยนะครับได้ต่อสายเข้าไปโดยตรงเลยที่บอร์ดนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะ น่าจะดีนะเพื่อนนะ นี่ นี่ ลองดูครับ ผมว่ามันต้องสุดยอดแน่ๆนี่ นั่น คักเลย
เอาเด้อเพิ่นว่าเกมนั้นนางครับ ย้ำนี้ไอ้นำเศร้าใบขาน้องอย่าหอกบายทองให้คอยนอน
หายแล้ว
ใส่ใจฟังเด้อไอ้นั่นสิเว้าเรื่องเต้าพี่ชายนี้มันนั่นแสนนั่นเต็มที่ผู้พี่เอาเจ้ามาเลี้ยง
สรุปว่าหายแล้วนะครับเพื่อนๆมันรวมอยู่นี่วะปากมัน ไม่เป็นนะครับแถวนี้ไม่เป็น เป็นที่ปลั๊กกันนะครับ ตัดปลั๊กทิ้งเลยนี่ ปลั๊กไม่แน่นนะ หายแล้วนะครับ ทีนี้ก็ดูแลรายละเอียดเรื่องต่างๆนะครับปลั๊กตัวอื่นจะหลวมไหมยังไงนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ อ่าครับ มีแบบนี้ด้วย เปิดด้านล่างออกมา เห็นเป็นแบบนี้ โอ้โห แน่นดี แน่นดี ไม่หลุด แน่นดีมาก สุดยอดจริงๆเลย ยอดนะครับ หนึ่งหกเก้าสี่ กับ สี่สี่หกเจ็ด นะครับ เป็น ซี สี่สี่หกเจ็ด กับ เอ หนึ่งหกเก้าสี่ สุดยอดมาก ด้านล่างสวยงามครับ ปัดฝุ่นให้สะอาด เอาอัน ยุ่งยองไงออกก็จะไป ก็คงจะปิดเครื่องได้ อืม สวยงามอยู่นะครับ ลายวงจรก็ดูสวยดี ขยับดูตรงจุดต่างๆ ตรงนี้อาจจะต้องได้บัตรกีใหม่ นี่ นะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ นี่ก็คือด้านล่าง ชุดจ่ายไฟและชุดป้องกันลำโพงมาอยู่นี่ ชุดภาคขยายก็อยู่นี่ สุดยอดมาก นะครับ ทำความสะอาดบัตรคีย์ใหม่บางจุดนะครับ เสริมเติมเข้าไป นะครับ ดูนะ นี่ อ่า ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้
เอาเด้อขอโทษเด้อนั่น
ใช้งานได้แล้ว ดูแลรายละเอียดนะครับ
ยาสีบ้านั้นใส่ยัน
หลวมไหมเนี่ย
ดูสีสันดอกของนางดังทรงนั้นคือหาง
ไม่หลวมนะ อ่า ซี ก็ไม่หลวมนะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นบ่น้องนั้นพี่น้อง อันหนึ่งคนว่าแนวนั้นน้ำห่างใครเห็นก็อยากหลีกใครใครเห็นก็อยากเว้นบ่เที่ยวเส้นดอกรวมทาง
ใช้งานได้นะครับ แต่ทีนี้ก็ปิดฝาได้เลยนะครับนะ ปิดได้เหรอ ปิดได้ดิ
ใส่ใจจังสีเหลียวละโน้โน มาห่าง
ใช้งานได้
มาส่วนเราก็จากตา
ก็คงจะต้องจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็แค่มันหลวมมันหลุดอะไรไปนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ